ใครที่ซื้อ iPad มาแล้วกะว่าจะเอาไว้จดงานเลคเชอร์และก็ใช้งานต่างๆ กำลังสับสนว่าจะซื้อ Apple Pencil สอง ราคา สี่พัน กว่าบาท หรือซื้อ Pencil แท่งละ เก้าร้อยเก้าสิบ ดี วันนี้แก๊ปจะมาเปรียบเทียบให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวอีกแล้วค่ะทุกคน แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคน ถ้าพูดถึงการใช้ iPad แล้วนะคะ แก๊ปเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ไปหาซื้อ iPad มาเนี่ย คุณก็ต้องขีดเขียนแล้วก็จดบันทึกใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งเลยที่เพื่อนๆเนี่ยซื้อ iPad มา นางสามารถจดแล้วก็ขีดเขียนได้เหมือนเป็นกระดาษแล้วก็สมุดโน้ตเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ซึ่งหลายคนนะคะที่ซื้อ iPad มาเพื่อการขีดเขียนเลยนะคะ ก็ต้องเกิดคำถามว่า เฮ้ย เราจะซื้อพวกปากกา stylus ยังไงดี มีให้เลือกหลายอย่างมากๆ ซึ่งเทปนี้นะคะแก๊ปก็จะมาเปรียบเทียบนะคะ ตัวเลือกที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนั่นก็คือ Apple Pencil สอง เทียบกับ Apple Sheep Pencil ค่ะทุกคน ต้องบอกว่า สอง ตัวเลือกนี้นะคะ ราคาต่างกันเยอะมาก ซึ่ง Apple Pencil สอง นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ในขณะที่ Apple Sheep Pencil อยู่แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคน ต่างกัน สี่ เท่ากว่าเลยนะ แก๊ปก็เลยจะมาสรุปให้นะคะ จากคนที่ใช้มาแล้วทั้งสองปากกาเลยนะคะ ว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยแก๊ปมีมุมมองกับเขายังไงบ้าง หลักๆเลยนะคะ เดี๋ยวแก๊ปแนะนำให้ดูใกล้ๆกันก่อนเลยนะคะ ของทั้งสองปากกา
ตัวแรกก็เรียบหรูดูดีมินิมอลสุดๆ Apple Pencil สอง นั่นเองค่ะทุกคน ส่วนตัวที่ สอง นะคะ วันนี้เป็น stylus จาก Apple Sheep ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หน้าตาของเขาเนี่ยคล้ายกับ Apple Pencil สอง มากๆ แต่สังเกตได้เลยนะคะว่าเขาจะมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ซี มาให้นะคะ เป็นการชาร์จแบต แล้วก็ปุ่มเปิดปิดข้างบนต้องคอยเปิดปิดเห็นไหมคะ เขาจะมีไฟแสดงผลอยู่ ส่วนตัวนี้นะคะ แก๊ปต้องบอกเลยว่าหลักๆเลยเนี่ย หลายคนจะเข้าใจว่าปากกา Third Party เนี่ยนางจะฝนข้างไม่ได้ แต่ขอโทษนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถฝนข้างก็ได้ขีดตรงก็ได้ เขาจะทำได้หมดค่ะ ยกเว้นการให้น้ำหนักหนักเบาของลายมือเนี่ยทำไม่ได้ แต่ว่าความหลากหลายของเส้นเนี่ยเอียงเพื่อใช้ฝนอะไรอย่างเงี้ยทำได้สบายๆ เหมือน Apple Pencil สอง เลยค่ะทุกคน แล้วราคาก็น่ารักมากๆด้วยล่ะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะว่าฝนได้หมดเลย เอียงแล้วก็ตรงเส้นเนี่ยทำได้หลากหลายมากๆ เรียกว่าขนาดก็ใกล้เคียง Apple Pencil สอง เลยค่ะทุกคน
กลับมาค่ะทุกคน เราก็จะพูดถึง point ข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการเขียนนั่นเองทุกคน อย่างที่เรารู้นะคะว่าการใช้ Pencil หรือ stylus เนี่ยเขียนบน iPad เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆค่ะทุกคน คือนางเนี่ยสามารถจดบันทึกได้เหมือนเป็นกระดาษแล้วก็สมุดโน้ตเลย อันนี้แกเชื่อว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว
ซึ่งถ้าจะพูดถึงในเรื่องการเขียนแล้วเนี่ย มันสามารถแยกออกได้หลายประเภทมากๆนะคะ ประเภทแรกคือแบบการจด short note ธรรมดา หรือการ mark highlight ต่างๆนะคะ แล้วประเภทที่สองเนี่ยก็เป็นประเภทของงานเขียนจดบันทึกทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ประเภทที่สามที่มักใช้กันเนี่ยเป็นเรื่องของการวาดภาพทำภาพศิลปะนั่นเอง ซึ่งเราจะมาดูที่แบบแรกก่อนเลยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเขียนแล้วเนี่ย การ short note นะคะ หรือว่า mark จุดทำสัญลักษณ์ต่างๆ ตกแต่งภาพอะไรเงี้ย แก๊ปขอให้คะแนนทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยเท่ากันนะคะ ทั้ง Apple Pencil สอง แล้วก็ตัว Apple sheeppencil นะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องการ short note ต่างๆเนี่ยหรือการจดบันทึกทำสัญลักษณ์เนี่ยเขาทั้งคู่เนี่ยทำงานได้ดีเท่ากันเลยนะคะทุกคน ส่วนถ้าจะพูดถึงในฟังก์ชันการเขียนทั่วไปนะคะสองตัวนี้แก๊ปก็ให้คะแนนเขาเต็มสิบเท่ากันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าพูดถึงการเขียนนะคะ เราไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเนาะมันเป็นการเขียนตัวอักษรจดโน้ตจดเลคเชอร์เนี่ยทั้งสองตัวนี้เนี่ยเขาแทบที่จะใช้งานใกล้เคียงกันมากๆนะคะแก๊ปแทบไม่เห็นความต่างของเขาเลยนะคะ จนข้อที่สามนี่แหละค่ะ เราจะเริ่มเห็นความต่างเขาทั้งสองคนแล้ว นั่นก็คือการวาดภาพหรือทำงานศิลปะต่างๆ ความต่างก็คือ Apple Pencil สอง เนี่ยเขาสามารถกดน้ำหนักหนักเบาของลายเส้นได้นะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะแล้วก็วาดรูปได้หลากหลายกว่านั่นเองค่ะ ในขณะที่ Pencil จาก Sheep นะคะ เขาก็สามารถแรงเงาอะไรได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าการกดน้ำหนักหนักเบาของเขาเนี่ยหายไป ซึ่งนี่ก็คือความต่างแรกนะคะ ที่คุณต้องชั่งใจดู ใช้เขียนเลคเชอร์โน้ตเท่ากัน แต่ถ้าน้ำหนักหนักเบาในการวาดภาพเนี่ย คุณต้องชั่งใจแล้วล่ะค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ที่แกจะเปรียบเทียบคือในเรื่องของการถือจับ ในความเห็นของแก๊ปนะคะ แก๊ปค่อนข้างชอบตัว Apple sheeppencil มากกว่านะคะ เพราะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยเบากว่าค่ะทุกคน ในขณะที่ Apple Pencil สอง เนี่ยเขาค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ถ้าพูดถึงการจับถนัดมืออะไรเงี้ย แก๊ปมองว่าตัว Apple sheeppencil เนี่ยเขาค่อนข้างทำได้ดีกว่านะทุกคน และเรื่องที่สามนะคะ ที่แกมองว่าเป็นจุดต่างข้อใหญ่ข้อหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือการชาร์จแบตนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าพูดถึง stylus หรือว่าปากกาที่ใช้กับ iPad เนาะเราก็รู้กันดีว่าปากกาอัจฉริยะพวกนี้เนี่ยเขาค่อนข้างใช้แบตเตอรี่เยอะนะ คือเขาจะไม่ได้เหมือนแบบ stylus ทั่วไปที่ไม่ต้องชาร์จแบตหรือไม่ต้องอะไรเงี้ย ตัวนี้เนี่ยเขาต้องชาร์จแบต และมันก็เป็นปัญหาโลกแตกมากๆเลยนะคะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยแก๊ปใช้ Apple Pencil หนึ่งอะไรเงี้ย เราก็ต้องคอยเอามาเสียบตูดชาร์จอยู่เรื่อยๆ ให้มันเต็มอยู่ตลอดนึกออกไหมคะ ให้มันพร้อมใช้งาน ตัวนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ ตัว Apple sheeppencil ตัวนี้เนี่ยเขาจะต้องเสียบ ยู เอส บี ซี ค่ะทุกคน นั่นหมายความว่าเวลาเราใช้ iPad เนี่ย เราก็ต้องหมั่นชาร์จแบตเขาเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อให้เขาแบบสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง เราก็ต้องมีการวางแผนนิดนึง มีการพก ยู เอส บี ซี ออกจากบ้านบ้างอะไรบ้างที่เราจะชาร์จแบตตัวเขาเนี่ย ซึ่งส่วนตัวแกมองมันก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารำคาญนะคะ ที่ว่าเรารับผิดชอบการชาร์จแบต iPad แล้วก็ device ต่างๆ แล้ว เรายังต้องมาชาร์จตัวปากกาด้วย แต่สำหรับใครที่จัดเวลาแล้วก็บริหารจัดการได้ดีนะคะ ก็อาจจะไม่เป็นปัญหาสักเท่าไหร่ แต่ปัญหาทั้งหมดจะหมดไปค่ะ ถ้าคุณใช้ Apple Pencil สอง เพราะว่า ข้อดีของเขาก็คือสมมุติเวลาเราแบบใช้เสร็จใช่ไหมคะ เราก็จุ๊บเข้าไปกับตัว Apple Pencil นางก็จะดูด แล้วก็ชาร์จแบตไปในตัวเลย เรียกว่าการชาร์จแบตของ Apple Pencil สองเนี่ยแค่เราประกบกับตัวเครื่องเนี่ย แบตมันก็จะถูกชาร์จแบตเตอรี่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งส่วนตัวแก๊ปนะคะ พอใช้งานจริงแล้วเนี่ย ก็พบว่า Apple Pencil สอง แก๊ปเนี่ยแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะคะ แล้วทุกครั้งที่ดึงออกมาจากเครื่องเขียนเนี่ย มันก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวตลอดสำหรับใครที่แบบขี้เกียจมานั่งชาร์จหรืออะไรเนี่ย การใช้ Apple Pencil สอง ของ Original เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเราหมดกังวลเรื่องนี้ไปได้เลยเนาะ เพราะปกติเวลาเราเก็บตัว iPad เราก็ต้องเก็บปากกาเข้าไปอยู่แล้ว แบตเขาก็จะเลี้ยงเต็มไว้ตลอดเวลา เรียกว่าพร้อมใช้งานกันไปเลยกับเพื่อนๆ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันพิเศษนะคะ ซึ่งฟังก์ชันพิเศษเนี่ยหลักๆ พวกที่คนใช้เยอะๆนะคะ ก็เป็นเรื่องของการแคปหน้าจอ ซึ่งทั้งสองแท่งนี้เนี่ยเขาก็สามารถใช้งานได้ดีทั้งคู่นะคะ สามารถแคปหน้าจอได้อะไรได้เหมือนปกตินะคะ แต่เขาจะมีความต่างนิดนึงค่ะ ตรงที่ตัว Apple Pencil สอง นะคะ เมื่อเรานำตัว stylus ของเขาเนี่ยมาแตะที่หน้าจอขณะที่ปลดล็อกอยู่เนี่ยเขาจะสามารถเข้าสู่หมวดโน้ตได้ทันทีค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ย stylus ตัวนี้เขาไม่ได้รองรับนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นความต่างเลยก็คือตัว Apple Pencil สอง เนี่ยเวลาคุณดึงออกจากตัวเครื่องเนี่ยมันพร้อมเขียนทันที แต่ตัว stylus จาก Apple Sheep เนี่ยเราจะต้องกดปุ่มเปิดปิดที่หัวปากกาค่ะ นี่ก็เป็นอีกข้อเล็กๆ อีกข้อหนึ่งนะคะที่ให้พิจารณา มาสรุปกันดีกว่าค่ะ แล้วปากการุ่นไหนแบบไหนเหมาะกับใคร แก๊ปให้ความเห็นนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง budget เลยนะคะ แก๊ปแนะนำว่า Apple Pencil สอง เนี่ย ซื้อแล้วจบกว่าแน่นอนค่ะ รองรับทุกการใช้งาน แต่ก็แลกมากับราคา สี่พัน กว่าบาทเลยนะคะทุกคน แต่เรียกว่าใช้งานดีแน่นอน แต่สำหรับใครนะคะที่ซื้อ iPad มานะคะ ใช้จดโน้ตเลคเชอร์เรียนหนังสือนะคะ แล้วเราก็ไม่ใช่แบบนักวาดมืออาชีพเนาะที่ต้องอาศัยแบบน้ำหนักกดเข้มบางอะไรอย่างนี้นะคะ แก๊ปมองว่า Apple Sheep Pencil เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคะทุกคน เพราะว่าหนึ่งราคาเขาไม่ถึงพันนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็เรียกว่าฟังก์ชันส่วนใหญ่นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับตัว Apple Pencil สอง เลยนะคะทุกคน โดยส่วนตัวนะคะแก๊ปมีความเห็นว่าสำหรับการใช้งานปกติทั่วไปแบบแก๊ปนะคะ ที่ใช้ stylus เนี่ยในการ short note ทำงานต่างๆนะคะ mark highlight รูปภาพนะคะ แล้วก็ใช้งานทั่วไปไม่ได้วาดรูปแบบจริงจังถึงขนาดต้องใช้แรงเงานะคะ อย่างปกติก็ทำ thumbnail thumbnail ในแบบ YouTube อะไรอย่างเงี้ย Apple Sheep Pencil ตัวนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะรองรับทุกการใช้งานแล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับนักศึกษาที่ใช้งานทั่วไป เราอาจจะไม่ต้องแบบไปซื้อแท่งละ สี่พัน กว่าบาทก็ได้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็อยู่ค่ะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของเก็บด้วยนะคะ เอาล่ะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องพอตัดสินใจได้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เก็บไปก่อนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But now the never, ever, ever seem to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Uh, uh, uh.